สวัสดีค่ะวันนี้จะนำเสนออาหารเพื่อสุขภาพอีกอันนึงนะคะ ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เคยทราบ นั่นก็คือ รากบัวกินหมากนะคะ ซึ่งภาษาเกาหลีเรียกว่ายอนกึนค่ะ รากบัวกินหมากนี้ส่วนมากแล้วคนมักจะไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเขาก็จะปลูกเพื่อทานหมากบัวเท่านั้นหรือว่าจะ เอาดอกไปบูชาพระนะคะ แต่คนเกาหลีนั้นเขาจะชอบปลูกเพื่อทานรากนะคะ แล้วก็เอาใบมาทำประโยชน์ในการห่ออาหารแทนใบตองค่ะ รากบัวนี้ เขานำมาทำเป็นอาหารเครื่องเคียงส่วนมากแล้วก็จะ เห็น พระ ที่อยู่ในวัดพุทธของเกาหลีนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ตามภูเขาค่ะ ชอบเอาอาหารที่ทำจาก รากบัวหรือใบบัวนะคะ เอามาประกอบอาหารนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ซอยเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ เมื่อน้ำเดือดเราก็เอาไปต้มประมาณ 15 นาทีค่ะ น้ำต้มนี้เราใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือลงไปด้วยนะคะสำหรับเครื่องปรุงที่จะใส่ก็มีน้ำเชื่อมโชชองนะคะ ซึ่งทำจากเมล็ดข้าวค่ะ ซึ่งเป็น เหนียวๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่ประมาณ 2 ช้อน ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 1 ช้อน แล้วก็ซอสจิ้นคันจัง 4 ช้อนค่ะ เมื่อต้มครบ 15 นาทีแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปผัดใส่น้ำมันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา ทำอาหารไปด้วยก็จะมาบอกถึงประโยชน์ที่ได้จากการทานด้วยนะคะ สำหรับรากบัวนี้ วัดพุทธเกาหลีเนี่ยเขานิยมเอามาทำเป็นอาหารทาน เพราะว่าวัดพุทธเกาหลีส่วนมากแล้วจะไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เขาจะทำอาหารที่ได้จากพืชเท่านั้นนะคะ ทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงดีมากๆเลยนะคะ เดินเขานี่ไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าอาหารที่ได้จากพืชนั้นก็มีแต่ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะ ประโยชน์หลักของรากบัวนะคะ มีประสิทธิภาพในการล้างพิษได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ขับสารอันตรายออกจากร่างกาย ลดการอักเสบบรรเทาพิษความร้อน อย่างเช่นโรคข้ออักเสบ โรคผิวหนังอักเสบ โรคหลอดลมอักเสบได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดป้องกันโรคเบาหวานนะคะ นี้ก็ยังช่วยรักษาความอ่อนเยาว์ของผิวนะคะ ให้กระจ่างใสและก็ ป้องกันเซลล์ประโยชน์อื่นๆ อย่างเช่นบรรเทาอาการเลือดคั่งหลังคลอดนะคะ และก็อาการอาเจียนเป็นเลือด และภาวะปัสสาวะรดที่นอนค่ะ หลังจากที่เรานำมาผัดเคี่ยวจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ถ้าจะให้หอมก็ใส่ชามคีริมลงไปนะคะ เป็น น้ำมันงาค่ะ แล้วก็ตามด้วยงาที่เราไม่ได้บดนะคะ โรยลงไปเพื่อให้มีความหอมแล้วก็สีสันสวยงามด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่เราจะยกลงนะคะ ก็ใส่น้ำเชื่อมโชชองลงไปอีกรอบ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะเอาไว้รับประทานเป็นอาหารเครื่องเคียงต่อไปค่ะ รสชาติก็จะออกเค็มนิดหวานหน่อยมันแล้วก็หอมงาด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาสาระดีๆในการทำอาหารจากพืชจากรากบัวมาฝากเพื่อนๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ